สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับมื้อนี้ก็สิพามาติดตามนะครับภารกิจ
เพราะว่า
มาติดตามการทำงานบ่าวบาสกับบ่าวบอลครับ
ซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้
ตอนนี้
แม่นบ่วะ
มานำกัน
มันบ่มีซอยซอยมันอยู่ข้างหน้า
นั่นมี
เอาละ
เออซอยข้างหน้า
เอาละลงซอยอีกละ
ตอนนี้กำลังหลงทางอยู่ครับ
<laughs>
ตอนนี้ลงทางแล้ว
แม่นบ่วะ
มันพาลงสองซอยแล้วเด้นี่
ฝนก็ตก แม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่น
สิพามา
อีก
ส่งของครับแล้วก็เก็บเต็นท์นำส่ง โซฟาครับ อยู่หลังรถ
เอาดีด้วย
บ่แม่นนี่มันเป็นหมู่บ้าน
ครับว่า
นะครับก็ไปเก็บเต็นท์นำ ตอนนี้
รู้แต่ว่าซอยเมื่อกี้บ่แม่นล่ะ
เอาสู่เอา
ฝนตกแดดออก
ฝนก็ตกครับ
แม่นบ่วะ
ตอนนี้
จำได้ว่ามาทางนี้นะ
เดี๋ยวลาตะบอดเด้อ
แดดก็ออกฝนก็ตกครับอันนี้
ลาตะบอดเด้ออย่าว่าซอยนี้เด้อ
ไปครับลอง หาติดตามมา
บ่แม่นบ่แม่น ไปอีก
โอ้ยคือหลายซอยเดี๋ยวนี้
แม่นบ่วะ
ที่ฮอดไฟแดงนี่
นั่นละ มีบ่ซอย
รู้สึก
โอ้มีซอยวะนี่ละเออนี่นี่ แม่นแม่นแท้
เนี่ย งาน
โอ้
วัดชีอิหยังไง
นี่ นี่ละเออนี่มีคลองข้างๆแม่นของแท้
บ่อตกปลา
โอ้ มันมา นั่นจังไดวะ
เองขอว่าคำจริงแล้วก็แล้ว
เออคือมาสอดกันคือเก่า
เอาสอดอยู่มาทางคำจริงจำบ่ได้เนาะ
ไปครับลองติดตามกันเบิ่ง
จำได้แต่บาทกลับเนาะ
ลงสองซอยสามซอยแล้ว
ลาบก้อยต้ม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ กูมาทางผีเราบัดนี้
นั่น
เด้เด้ขวามือขวามือ เออแม่นแม่น ชัวร์ เพราะว่าออกไปคำจริง
บ้านคำจริงบ้านคำจริง
โอ้ ย
เอาบ่รู้เนาะมันออกมาทางเส้นใดเนาะคำจริง
เออ คนก็แฮงตกบ่ในโซฟาแฮงเปียก
มันมีซอยอยู่ซ้ายมือดอก
ที่บ่มีป้ายอยู่บ่
บ่มี
โอ้ย งามเลย
นี่นี่นี่ปากโค้งนี่
โอ้ย
อ๋อเป็น
มีทางเข้า
เข้าไปอีกพูนในป่าสุดๆในป่าพู้นน่ะ
เออ โอ้ สำนักสงฆ์โอ้อ๋อนี่เออเออ
อ่
เออโอ้
อยู่ข้างในพู้นน่ะ
า ทางไปเอาเงินล้านเลย
<laughs>
โอ้ทางเขาไหม ฟ้า ผู้ใดมารับงานวะเออเออเออ
มึงบ้ามึงเฮ็ดโคตรเท่เลย
โอ้
มึงวิธีการเชื่อมเหล็กเลย
หลุมเป็นหลุม เออเออ
ก็ต้องโดนแล้วไปวะ
เออโอ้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 ขนาดกูว่ากูจับ
มากางไว้จะโดนเลย
กางไว้โดนยามใดยังบ่มากางอยู่
กล้อง นิ่งแล้วดิ
แล้ว
กางยามใด
ไว้จะโดนแล้วแต่เอาโซฟาไปซ่อมเอาโซฟาไปให้พ่อน้องบอลตะกวนเอาโซฟา
อืม
กางมามากะ
แต่ แต่เฮ็ดหัวบ้านป้าตุ้ย
ครับผมตอนนี้หลังจากที่ไปส่ง นะครับไปส่งโซฟา อยู่สำนักสงฆ์แล้วครับ ตอนนี้กำลังเดินทางต่อไป ไปไสวะ
เก็บเต็นท์
ไปเก็บเต็นท์ครับอยู่บ้านหนองไทรครับ บ้านคุณแม่นกน้อยอุไรพร โอ้ โอ้ยหามึงเอ้ยเอาฮอดแล้วตัวนี้
เอาเต็นท์เทียบได้หลังหนึ่ง
ครับตอนนี้ฮอดแล้วครับ
มีสามหลังเลย
นี่เด้หลังนึงเขาเจ้าเก็บไว้ให้แล้ว
ฮะ
เขาเจ้าเก็บไว้ให้แล้ว
เขาจะเอาลงแล้ววางหน้าบ้าน
ฝนตกฝนตก
ครับกิตติชัยการบอก ชื่อเฒ่าแก่บาทครับบ่าวบาทอีสานบ้านๆนี่แหละครับ เจ้าของกิจการเอง
ฝนตกฝนตก
ฝนตกเขาเก็บได้บัดนี้
นั่งเบิ่งตัว
พี่บ้าเขาให้หยุดงานมาเฮ็ดงาน
อ๋อ เออวันหยุดเนี่ยนี่วันหยุดกูเด้มื้อนี้
เป็นบ้า
ครับ โอ้กูขี้เดียดแว่นตาเด้ห่ามึงเอ้ย
ขูดหินปูนมั้ง
ได้ปะเนี่ย
ได้บ่ได้ก็แล้วแต่เขาเจ้า
ครับตอนนี้ฮอดแล้วเอ้ามีน้ำคือย่อยแล้วกูสิวางในบาตร
บ่ได้ปะเดี๋ยวจะบอกรถเขาสิมา สิ่งนี้ กูเลยรถผิดทางแล้วกู
ครับผมตอนนี้ก็ เก็บ เรียบร้อยแล้วครับเต็นท์ สี่หลัง นะครับ เอาอันผ้าใบนะน้องบอล โอ้ เจอศึกหนักเลยครับเพราะว่าเต็นท์กลางอยู่หม้องถนนทางพอดี เป็น มื้อนี้เป็นวันหยุดครับ วัน หยุดชดเชยวันปิยมหาราชนะครับ บ่าว บอลตาม ติดตามบ่าวบาทบ่าวบอลครับ
เซฟตี้ลงสุดเลย ฮะ
เอาเซฟตี้ลงได้ลงก็ได้ หัวมันอยู่ไสล่ะ นะครับ
เสียบเที่ยงเขาในอีก
นี่นะครับคือธุรกิจบ่าวบาสครับวัยรุ่นสร้างตัว สนใจติดต่อได้อยู่ไสล่ะหันหลังมาดู หันหลังกิตติชัยการเบาะนะครับ นี่แหละครับหลังจากเลิกงานก็จั่งสิไปหาใส่เบ็ด เออ <laughs> มันเขาอ่ะครับเดี๋ยวผมเก็บของเฮ็ดซอยเขาก่อน ครับผม ครับผมตอนนี้ก็ ขึ้นของ เสร็จเรียบร้อยครับ กำลังสิมัดของครับ
เอาแมวเอาแมว สองแล้ว
เอาผ้าแดงมามัดนะครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ว่าเป็นหยังว่าอั่น แต่ละคลิปเป็นหยังคือใส่แต่เสื้อตัวเก่านะ <laughs> มันก็คือหลังจากเลิกงานนะครับพากันไปหาใส่เบ็ด หาไต่ปลาก็คือใส่ชุดนี้ลุยต่อเลยบ่ได้เปลี่ยน มื้อนี้มาเก็บอยู่บ้านหนองไสครับ บ้านหนองไสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
เราบ้านอยู่บ้านอยู่
วันหยุดพร้อมนี่ครับมื้อนี้หยุดชดเชยวันปิยะ บ่ไหวเลยร้อน เถ้าแก่บัสจ่ายสองแรงบ่นี่สามแรงอยู่นี่ <laughs> เอาอีหลีตั่ว วันหยุดยังเฮ็ดงานอยู่เนาะ สามแรงปกติเบียร์มื้อละขวดมื้อนี้ก็ เพิ่มเป็นสามขวดตั่วเนาะ ข้างหน้าเป็นเบลปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปนะครับ มา เบิ่งวิถีชีวิตบ่าวบาสนะครับบ่าวบาสอีสานบ้านๆบ่าวบอนอีสานบ้านๆครับว่าแต่ละมื้อเฮ็ดงานอิหยัง นะครับมื้อนี้วันหยุดผมก็หยุดแล้วครับ ก็เลยได้มาช่วยเขาปกติเสาร์อาทิตย์ยามวันหยุดก็ได้มาจั่งซี้แหละครับประจำครับถ้าสนใจติดต่อนะครับเต็นท์ผ้าใบบ่ว่าสิเป็นเบาะรถนะครับจำหน่ายเต็นท์เก้าอี้เบาะรถยนต์ทุกชนิด รับจัดโต๊ะจีนเบอร์โทรตามนี้เลยครับ กิตติชัยการบอก นะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามนะครับทาง YouTube Channel เพจอีสานบ้านๆนะครับ หรือว่า สิติดตามอ๋อทาง YouTube Channel บ่ว่าสิเป็น เพจ Facebook นะครับ หรือทาง YouTube ก็ติดตามกันได้ครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ